สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำบายศรีแม่ 9 แบบง่ายค่ะ ดูแล้วทำตามได้เลยค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
วัสดุมีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ใบตองเราใช้ 3 ขนาดค่ะ ขนาดแรกนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 7 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 24 เซนติเมตร อันที่ 2 ความกว้างของใบตองอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตร อันที่ 3 นะคะ ใบตองความกว้างอยู่ที่ 6 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ 28 เซนติเมตรมาค่ะ ก็จะเป็นดอกบัวค่ะ ดอกบัวที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นดอกบัวแดงค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นดอกพุดนะคะ แม็กเย็บกรรไกรและลูกแม็กค่ะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจะพันนิ้วบายศรีก่อนนะคะ หงายใบตองขึ้นค่ะ แล้วก็นำดอกพุดมาวางตรงกลางค่ะ แล้วเราก็พับม้วนเข้ามาค่ะ ม้วนเข้ามาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ
เราก็จะทำนิ้วบายศรีทั้งหมด 9 นิ้วด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำกลีบบัวมาแกะกลีบออกค่ะ วันนี้ก็จะเป็นกลีบบัวสีชมพูนะคะ เราจะใช้กลีบบัวทั้งหมด 2 กลีบนะคะ แล้วก็แกะออกก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำกลีบบัวมาวางไว้ด้านหลังของนิ้วนะคะ แล้วก็โอบรอบนะคะ 2 ชั้นค่ะ ค่ะนำไปวางด้านหลัง แล้วก็พับลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นค่ะ พับลงมาแล้วก็ใช้นิ้วชี้ยกขึ้นค่ะ แล้วเราก็ใช้ใบตองสีเขียวนะคะ มาแปะไว้ด้านหลัง พับลงมาประมาณครึ่งแล้วยกขึ้นค่ะ พับลงมาแล้วยกขึ้นค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาห่อกันนะคะ เราก็นำนิ้วบายศรีที่เราทำเสร็จแล้ว 9 นิ้วนะคะ มาห่อใบตองอีกทีนึงค่ะ วิธีการห่อเราก็จะนำใบตองไว้ด้านหลัง แล้วก็พับลงมาประมาณเกินครึ่งค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ แล้วก็นำนิ้วบายศรีอันที่2มาวางต่อกันค่ะ โดยให้ลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วนำใบตองมาแปะไว้ด้านหลังนะคะ และก็พับลงมา แล้วยกค่ะ พับลงมา แล้วยกขึ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ อันที่3นะคะ เราก็นำมาวางต่อกันค่ะ ค่ะ จัดวางเรียงให้สวยงามค่ะ โดยใช้ระดับสายตานะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ แล้วเราก็นำใบตองมาวางไว้ด้านหลัง ให้ใบตองลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยนะคะ ให้ระยะพอดีกันค่ะ ให้เท่าๆกันค่ะ ด้านบนก็จะชิดหน่อย ส่วนด้านล่างใบที่3 4 5 ลงมาก็ให้เท่าๆกันค่ะ อันไหนที่เกินนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดออกได้ค่ะ ต่อมาค่ะอันที่4นะคะเราก็วางลงไป มองให้สวยงามนะคะให้ระดับ ลดหลั่นกันลงมาค่ะเมื่อสวยงามแล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ใบที่4นะคะเราก็นำมาแปะด้านหลัง ค่ะ แล้วก็พับลงมาเกินครึ่งค่ะแล้วก็ยก พับลงมาแล้วก็ยก ใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปนะคะเราใช้นิ้วโป้งกดไว้ เราใช้แม็กเย็บค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาอันที่5นะคะ อันที่5เราก็วางลงไปค่ะ นี่ค่ะ จัดให้สวยงาม ประมาณนี้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วนำใบตองมาแปะด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วพับลงมาเกินครึ่ง แล้วยกขึ้น พับลงมาเราใช้นิ้วชี้ดันเข้าไป เราใช้นิ้วโป้งกดไว้ แล้วเย็บค่ะ ต่อมานะคะ อันที่6ค่ะ แล้วก็เย็บไว้ค่ะ จัดให้สวยก่อนแล้วเย็บไว้นะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่ฝึกทำนะคะ ถ้าหากว่า เรากลัวว่าใบตองจะหลวมนะคะทุกครั้งที่เรานำนิ้วบายศรีมาวางเรียงต่อๆกันนี่ให้เราใช้แม็กเย็บไว้ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าป้องกันใบตองเคลื่อนนะคะ ตรงนี้เราก็จะต่อใบตองก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำง่ายๆค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วให้เรานำนิ้วบายศรีมาวางลงต่อกันค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วนำใบตองมาวางไว้ด้านหลังเหมือนเดิม แล้วก็พับเข้ามาแล้วยกขึ้น พับเข้ามาเราใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นค่ะ อันที่8นะคะ วางลงมาค่ะ แล้วนำใบตองมาพับเข้าแล้วยกขึ้น นำใบตองมาพับมายกเข้า ยกขึ้นนะคะ ค่ะใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ อันที่9อันสุดท้ายนะคะเราก็เอามาวางเรียง ให้ดอกไม้ลดหลั่นกันลงมาก็ตามนี้นะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ก่อน แล้วให้นำใบตองมาแปะด้านหลังเหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็ พับลงมา เกินครึ่งค่ะ แล้วก็ยก ใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปแล้วก็ยกนะคะ พับลงมาแล้วยกขึ้นค่ะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ก่อน อันนี้จะเย็บไว้หลายลูกก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่า ใบตองเราจะได้แข็งแรงนะคะ อันนี้ อันสุดท้ายนะคะ เราจะนำใบตองมาแปะไว้ด้านหน้านะคะ แล้วก็พับใบตองแบบเฉลียงค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปวางแปะด้านหน้าค่ะ แล้วให้เราสลบใบตองไปด้านหลังนะคะ ค่ะ แล้วให้ตัดส่วนที่เกินของใบตองออกค่ะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ เย็บด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ แล้วให้เรา ตัดช่วงท้ายออกค่ะ เราก็จะได้ แม่บายศรี สวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยสดใสเลยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำง่ายสำหรับมือใหม่ฝึกทำนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ